MSR สวัสดีค่ะ MM จากเพชรบุรีค่ะ สติ MSR ว่างๆนะคะ เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์คาถาหนึ่งของ กลุ่ม MSR นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะไปเข้าคอร์สล้างอนุสัยนะที่บ้านแม่ครูมาเมื่อเดือนเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ปรากฏว่ากลับมานะคะ อนุสัยของเราก็คือนิสัยเราที่ เราเคยโกรธเคยไม่ชอบใจใครสักคนหนึ่งพอนึกถึงเขาหรือนึกถึงเรื่องเดิมๆคือมันจะติดค้างคาใจเรานะคะเราก็จะนึกวนเวียนทุกข์อยู่แบบนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาจากการเข้าคอร์สค่ะสภาวะอารมณ์นั้นของเรา ไม่มีอยู่เลยนะคะอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่ชอบใจไม่มีไม่มีเลยกลายเป็น สภาวะของความรักความเมตตากลับให้เขาไปแทนแล้วก็อโหสิกรรมให้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่มีคิดวนเวียนเรื่องเดิมนะคะมันหายไปหมดนะคะเออครูพ่อใหญ่สอนเราว่ารูปนามขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเรานะคะเราเป็นผู้อาศัยอยู่ทุกอย่างเกิดดับตลอดเวลายึดถือยึดมั่นไม่ได้นะคะแล้วบวกกับการที่เราอ่ะเข้าใจตัวเองบวกกับการที่ครูพ่อใหญ่ท่าน ใช้พลังงานจากเครื่องพลังงานควอนตัมเมก นะคะชิ้นงานพลังงานต่างมิติทุกชิ้นงานเลยตั้งแต่เครื่องพลังงานควอนตัมเมกศูนย์หนึ่ง เอส ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอส เอส ศูนย์หนึ่งนะคะรวมกับบารมีท่านแล้วก็วิธีการที่นั่นที่ท่านนำพาเรานะคะทำให้เราในใน คอร์สครั้งที่แล้วนะคะดีมากๆเลยนะคะความอารมณ์โมโหความติดขัดอะไรที่มันคาค้างคาอยู่ในใจเราอ่ะมันหายไปหมดเลยนะทุกคนมันกลับกลายเป็นความรักความเมตตากลับมาแทนแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจสภาวะตัวเองมากขึ้นเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นอันนี้ ผลที่ตัวเองได้รับนะคะก็โน้มนอบน้อมกราบขอบพระคุณครูพ่อใหญ่และแม่ครูใหญ่มากๆนะคะในความเมตตาที่ท่านเมตตามวลมนุษยชาติแล้วก็เมตตาสมาชิกในกลุ่มนะคะ MSR MSR น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะสติ MSR ว่างๆโน้มกุศลเก็บกุศลเจ้าค่ะ MSR สวัสดีค่ะสนใจนะคะเข้าคอร์สก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะยินดีให้ข้อมูลค่ะ MM ตัวแทนในกลุ่ม MSR ค่ะ